หอมๆ คือดมอ่ะ เราดมเรารู้เลยว่าอันเนี้ยเป็นสมุนไพร กินยากมาก สวัสดีครับ พบกับผม MrEm นะครับ วันนี้ผมจะมาพากินอาหารในสมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าเคยฉัน อันดับแรกเลยก็จะเป็นข้าวมัทุปายาตทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว เป็นข้าวที่นางสุชาดาถวายพระพุทธเจ้าก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้
และวิธีทำนะครับ อันดับแรกก็ต้มนมให้ร้อนก่อนเลย แล้วก็ใส่ข้าวลงไปอย่างนี้ ต่อไปก็คนๆไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าข้าวจะสุก พอข้าวสุกแล้วก็เทน้ำผึ้งลงไปเลย นี่นะครับ ค่อยๆเหยาะลงไป แล้วก็คนๆอีกคนอีกจนเนื้อมันเข้ากัน
แล้วก็ต่อไปจะเป็นข้าวยาคู ก็จะเป็นข้าวผสมถั่วแล้วก็งา
ส่วนวิธีทำก็ง่ายๆเลย ต้มน้ำให้ร้อนแล้วก็เทข้าวลงไป ตามด้วยถั่วเขียว และก็ตามด้วยงา ก็เท่านั้นเอง แล้วก็คนๆจนกว่าจะสุก อย่างนี้นะครับ คนไปเรื่อยๆ
แล้วก็จะมีสมุนไพรด้วย สมุนไพรต่างๆ เช่น อันนี้เป็นเปลือกไม้จากต้นกระซาง ต้นไม้กระซาง ทุกคนรู้จักกันไหมต้นกระซาง อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรเลย ค่อนข้างที่จะกลิ่นแรงหน่อยนะครับ อันนี้จะมี พุทรา แล้วก็ ไม้กระซาง มีเมล็ดผักชี กระเทียม มหาหิง อันนี้ครับ เป็นตอนที่พระพุทธเจ้าฉันตอนที่พระองค์ป่วยก็คือเป็นโรคเกี่ยวกับท้องนะครับ ท้องไส้นี่แหละ เดี๋ยวผมจะพามากิน ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ส่วนวิธีทำอันดับแรกก็เทกระเทียมลงไปในครก ตามด้วยเมล็ดผักชี แล้วก็ตำตำตำอย่างนี้นะครับ พอตำละเอียดแล้วก็เทมหาหิงลงไป แล้วก็ตำตำตำอีกแบบนี้ หน้าตาที่ออกมาก็จะได้แบบนี้ เราก็ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เทพุทราลงไป แล้วก็ตามสิ่งที่เราได้ตำไว้เมื่อกี้ แล้วก็เปลือกกระซางใส่ลงไปนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็คนคนคนจนกว่าจะสุก จนกว่าจะได้ที่
แล้วก็จะมีอีกอันนึงเป็นอันพิเศษเลย เป็นของกินที่พิเศษ ที่อยู่ในคัมภีร์แต่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระวิปัสสีพุทธเจ้าเป็นคนฉัน ก็คืออันนี้มาดู จะเป็นรวงผึ้งนะครับ แต่ว่าไม่ใช่รวงผึ้งธรรมดา เพราะเดี๋ยวจะมีส่วนผสมบางอย่างที่ผมต้องผสมลงไปด้วย อันนี้หลายๆคนน่าจะ ไม่เคยกินกัน เดี๋ยวอันนี้เอาไว้เป็นอันสุดท้ายเลย อย่างแรกเรามากินข้าวมัทุปายาตกันก่อน เป็นข้าวที่หุงด้วยน้ำนมผสมน้ำผึ้ง เดี๋ยวผมจะลองกินแบบใช้มือนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคนสมัยก่อนเขากินกันยังไง อันนี้นี่ลองเฉยๆนะครับ ลองแบบใช้มือ หอมหอมนมแล้วก็ มีกลิ่นน้ำผึ้งหน่อยๆผมว่าก็ ถ้าเอาตามตรงก็ เฉยๆนะครับมันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นแต่ผมคิดว่าในสมัยพุทธกาลรสชาติน่าจะดีกว่านี้เพราะด้วยธรรมชาติของเขานะ น่าจะแบบว่า ปลอดภัยกว่านี้ปลอดสารกว่านี้ ผมขอตัวไปล้างมือก่อนใช้ช้อนกินดีกว่า เดี๋ยวใช้ช้อนกินดีกว่าน่าจะถนัดกว่า ต่อไปจะเป็นข้าวยาคู ข้าวยาคูจะมีอะไรมั่ง มีข้าวสารงาถั่วเขียวแต่บางคนก็ใช้งาดำนะครับหรือบางคนก็ใช้ข้าวกล้องก็แล้วแต่เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน นี่ครับจะเป็นอย่างนี้ ก็เฉยๆนะครับถ้าพูดตามตรงก็ ไม่ได้รสชาติว้าวอะไรมากอาหารในสมัยนี้ก็ ดีกว่ารสชาติดีกว่าแต่ถ้าถามเรื่องสุขภาพผมว่า ในสมัยพุทธกาลประโยชน์น่าจะเยอะกว่าเพราะว่าไม่มีสารเคมีไม่มีอะไรเลย ต่อไป จะไม่ใช่เกี่ยวกับอาหารแล้วจะเป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพรตอนที่พระพุทธเจ้าท่านป่วยเกี่ยวกับท้องนะครับเกี่ยวกับท้องนี่แหละเป็นเขาเรียกว่าเป็นโรคลม จะเป็นอันนี้คืออันนี้ ก็จะมี เปลือกกระซาง ไอเปลือกกระซางเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเขาใช้เปลือกต้นกระซางหรือว่าผลต้นกระซางแต่ผมใช้เป็นเปลือกก็จะแบบเนี่ยเปลือกก็คือจะอันนี้เลยอันนี้คือเปลือก หอมๆคือดมอ่ะเราดมเรารู้เลยว่าอันเนี้ยเป็นสมุนไพร เป็นไม้หอม ในนี้ก็จะมี พุทรา มีเมล็ดผักชีมีกระเทียมแล้วก็มีมหาหิง ส่วนมหาหิงก็จะเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะใส่ภาพไว้ให้ดู เอาล่ะเดี๋ยวเราลองมากินกันสมุนไพร เนี่ยที่สมุนไพรที่ผมพูดมาเมื่อกี้ที่ผมใส่ไปในนี้หมดเลยอะ คือเราสามารถตรวจดูได้เลยว่าแม้แต่ในปัจจุบันนะสมุนไพรพวกนี้รักษาโรคท้องได้ทุกอย่างไม่ว่าท้องอืดท้องเฟ้ออะไรนี่แหละ ตรงตามคัมภีร์นะครับที่พระพุทธเจ้าท่านป่วยแล้วท่านก็ฉันแบบนี้ เดี๋ยวผมลองชิมน้ำก่อนดู ผมว่า กินยากยังไงก็กินยากเพราะว่ากลิ่นแรงมากเลยกลิ่นแรงคือกลิ่นมหาหิงแรงมากเลย ครับ กินยากมาก ก็เข้าใจแหละเพราะว่ามันไม่ใช่อาหารอร่อยอ่ะมันคือสมุนไพรมันคือยารักษาโรคอ่ะ คราวนี้มันมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะพระพุทธเจ้าท่านป่วยใช่ไหม ท่านก็กินอันนี้แหละกินยานี้แหละมีอยู่ครั้งหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งก็รู้แหละว่าพระพุทธเจ้าป่วยก็เลยถวายนี่ถวายข้าวยาคูแล้วก็เจือด้วยสมุนไพรพวกนี้ คราวนี้เมื่อกี้ผมกินข้าวยาคูไปแล้วนะ คราวนี้ผมจะมาลองกินแบบพระพุทธเจ้าตอนที่พระพุทธเจ้าป่วยมั่ง ผมจะราดน้ำลงไปในข้าวยาคู ผมก็ไม่รู้นะว่าท่านกินยังไงแต่ว่าผมคิดว่าก็น่าจะกินแบบนี้แหละ โหกลิ่นแบบแรงมากแบบแรงมากขนาดตากล้องยังแบบทำหน้าหยีเลยเนี่ยตากล้องถ่ายภาพผมอยู่เนี่ยยังรู้สึกแบบ แรงแรงจริง โอ้ โหกินยากครับกินยากจริงๆไม่ใช่ว่าข้าวยาคูกินยากนะแต่อันนี้กินยากสมุนไพรอะไรกินยากผมก็เข้าใจนะว่าแบบเป็นสมุนไพร ก็ต้องทำใจนะถ้าเราอยากหายอย่างสมัยก่อนก็ไม่มียานะก็ต้องกินแบบนี้ คราวนี้อันสุดท้ายที่ผมจะกิน ก็คือ เนี่ยกินรวงผึ้งกับ สมุนไพรอันนี้ สมุนไพรอันนี้ก็คือจะอยู่ในตัวเดียวกันนี้เลยที่ผมกินเมื่อกี้ จะมีอะไรในนี้จะมี เมล็ดผักชีกระเทียมมหาหิงตำแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยตำบดๆจนเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะเล่าก่อนจะเล่าเรื่องก่อน คือในสมัยพระพุทธเจ้าพระวิปัสสีพุทธเจ้าอ่ะ มีผู้ชายคนหนึ่ง เป็นคนหาของป่าคราวนี้ ในเมืองอ่ะ ในเมืองเมืองหนึ่งผมก็จำชื่อเมืองไม่ได้เนาะในเมืองเมืองหนึ่งมีการแข่งขันระหว่าง พระราชากับประชาชนแข่งกันว่าใครจะถวาย ทาน ให้กับพระวิปัสสีพุทธเจ้าได้มากที่สุดก็คือการแข่งขันแหละคือ ชาวเมืองกับพระราชาแข่งกันผู้ชายคนนี้มาจากบ้านนอกก็เดินเข้ามาในป่าแล้วก็ได้รวงผึ้งมาใช่ไหม แล้วคราวนี้คนในเมืองอ่ะต้องการรวงผึ้งมาก ก็เจอหนุ่มคนนี้มีรวงผึ้งก็ขอซื้อใน1กหาปณะ2กหาปณะไม่ขายพอไม่ขายเนี่ย คือไล่ไปอ่ะจนถึง 1,000 กหาปณะคือเป็นการซื้อขายที่แบบแพงมากๆในสมัยนั้นอ่ะ 1,000 กหาปณะนี่คือแพงมาก กับรวงผึ้งแค่อันเดียวคราวนี้หนุ่มคนนั้นก็คิดว่า ทำไมถึงซื้อแพงขนาดนี้ก็เกิดความสงสัยเนาะชาวเมืองก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อเพราะว่ามีการแข่งขันพระราชากับชาวเมืองจะแข่งกันทำทานทำบุญกับพระวิปัสสีพุทธเจ้า คราวนี้หนุ่มคนนั้นก็บอกนะนั้นเราไม่ขายแล้วกันแต่ว่าเราเนี่ยจะขอถวายทานด้วยจะได้ไหมชาวเมืองก็บอกได้เลยเนี่ยหนุ่มคนนี้ก็เลยเอารวงผึ้งอันเนี้ย ไปบด ในคัมภีร์บอกว่า เครื่องเผ็ดทั้งห้าเครื่องเผ็ดเนี่ยบดบดบดแล้วก็ เอาใส่รวงผึ้งมาผสมกับรวงผึ้งแล้วก็ห่อด้วยใบบัว แต่คราวเนี้ย ไอ้เครื่องเผ็ดทั้งห้าผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไร ผมก็หามาได้แค่3อย่าง ที่มีในคัมภีร์บอกอ่ะเป็นเครื่องเผ็ดร้อนอ่ะก็มีกระเทียมมีเมล็ดผักชี มีมหาหิง ผมก็เลยหาได้มา3อย่างแค่นี้ ก็เลยบด แล้วเดี๋ยวเราต้องเอาเนี่ยไอ้ที่บดเนี่ยมาทากับมันเนี่ยรวงผึ้งแล้วก็กิน ซึ่งผมก็ขอกินรวงผึ้งธรรมดาก่อนนะ เพราะผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่อร่อยที่สุดแล้ว ถ้าผมผสมไปก็น่าจะ คิดว่าน่าจะกินยากอันนี้กินรวงผึ้งธรรมดาก่อน อร่อยรวงผึ้งธรรมดาอร่อยมากหวาน เดี๋ยวต่อไปผมจะกินตามที่พระวิปัสสีพุทธเจ้าฉันเลยนะครับ นี่ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย จะถูกไหม แต่ผมก็หามาได้เท่านี้แหละเขาบอกว่าเป็นเครื่องเผ็ดทั้ง5แต่ผมหามาได้แค่3ผมก็ไม่รู้นะว่ากินอย่างนี้จริงหรือเปล่าแต่ในคัมภีร์มันเขียนอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ชัวร์นะ โอ้โหกลิ่นผม ต้องกลิ่นแรงมากเลย คือถ้าเป็นเมล็ดผักกาดกับกระเทียมอ่ะผมเข้าใจนะมันหอมตอนตำแรกๆอ่ะหอมแต่พอใส่มหาหิงเข้าไปอ่ะกลิ่นมันออกเลย ลองดู อย่างทุกคนดูหน้าตาแบบนี้ ถูกไม่ถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจจริงๆแต่จะลองกินดู กิน ก็เมื่อกี้ก็บอกตามตรงว่าเมื่อกี้ผมไปคายมาเพราะว่า ไม่ไหวจริงๆขนาดมีรวงผึ้งมาช่วยแล้วนะไม่รู้จริงๆอ่ะว่าท่านกินแบบนี้จริงๆหรือเปล่าเพราะว่าในคัมภีร์บอกว่ารวงผึ้งกับเครื่องเผ็ดทั้งห้า ไอ้คำว่าเครื่องเผ็ดอ่ะผมก็หามาได้แค่นี้จริงๆว่าเป็นเมล็ดผักชีกระเทียมมหาหิง สิ่งที่กินยากจริงๆนะผมว่าถ้าเป็นเมล็ดผักกาดกับกระเทียมอ่ะ อันนี้ผมว่า ถ้าใส่แค่2อย่างนะ กินได้เพราะตอนตำอ่ะมันหอมแต่พอใส่มหาหิงเข้าไปอ่ะกลิ่นมันแบบทุกคนรู้จักมหาหิงใช่ไหมมหาหิงที่มันจะเป็นยาแล้วเขาเอาไว้ทาท้องเด็กอ่ะตามแบบพวกเด็กทารกอ่ะเด็กทารกอ่ะ เมื่อก่อนเราก็เคยทากันแหละแต่คราวนี้มหาหิงอ่ะมหาหิงจริงๆแล้วอ่ะเป็นต้นไม้นะครับเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่ง เนี่ยผมดู ผมกินแล้วผมก็กินไม่หมดนะ ผมไปคายมาไม่ไหว แล้วก็อันนี้ ก็เป็นสมุนไพรก็พอๆกับอันนี้เลยมันคืออันเดียวกันแหละ คืออันเดียวกัน แต่ก็เข้าใจได้แหละมันเป็นสมุนไพร ก็กินยากนิดนึงกินยากแต่หายก็ต้องกินเนาะ ก็สรุปนะครับทั้งหมดทั้งมวลแล้วสิ่งที่อร่อยที่สุดก็คือ นี่เลย รวงผึ้ง แต่ไม่ใช่รวงผึ้งที่มีเครื่องเผ็ดนะครับเอาออกไปเอาเครื่องเผ็ดออกไปนี่แค่นี้รวงผึ้งแค่นี้เลยที่อร่อยจริงๆ ซึ่งคลิปนี้ผม ไม่ชัวร์ต้องบอกว่า ไม่ชัวร์จริงๆว่าเราจะทำถูก ถ้าใครมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารในสมัยพุทธกาลก็สามารถคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับ ยังไงวันนี้คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ผม mrem ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ